สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอสรุปเนื้อหาการประกาศตัวแปรภาษา Python นะครับ รายวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นม สี่ นะครับ ในการประกาศตัวแปรนั้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนชนิดของข้อมูลในภาษา Python นะครับนะ ชนิดของข้อมูลในภาษา Python นั้น สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้อันดับแรกก็คือชนิดข้อมูลที่เป็นจำนวนเต็มนะครับนะจำนวนเต็มจะเป็นค่า integer หรือว่าภาษาอังกฤษ int นะครับ ข้อมูลที่สองก็จะเป็นชนิด string นะครับ ก็จะเป็นข้อมูล str string นะครับ อันที่สามก็จะเป็นข้อมูลชนิดจริงนะครับ ก็จะเป็นเป็น float นะครับ float นะครับ อันที่สี่ก็จะเป็นชนิด bool นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับ ในส่วนของอาการประกาศตัวแปรในส่วนของชนิดของข้อมูลนะครับ ตัวแปรคืออะไรครับ ตัวแปรก็คืออตัวที่กำหนดขึ้นมาเพื่ออ้างอิงนะครับ ค่าของข้อมูลนะครับ อันนี้เราก็จะมีการกำหนดค่าตัวแปรยกตัวอย่างเช่นนะครับ c เท่ากับ สิบหก นะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษ s m s g นะครับ เท่ากับ hello world นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการประกาศตัวแปรนะครับ โดยข้อมูลที่อยู่ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าตัวแปรนะครับ อันนี้ทางด้านขวามือเท่ากับนี่ก็คือค่าที่ต้องการนำเสนอนะครับ หรือนิพจน์นะครับ เรามาดูหลักการตั้งชื่อตัวแปรนะครับ หลักการตั้งชื่อตัวแปรนั้นหนึ่งนะครับ เราจะใช้อักขระภาษาอังกฤษนะครับ และหรือว่าตัวเลขนะครับ แล้วก็เครื่องหมาย underscore นะครับ อันที่สองนะครับ ตัวแรกจะต้องเป็นอักขระหรือเครื่องหมาย underscore เท่านั้นนะครับ จะใช้ตัวเลขขึ้นต้นไม่ได้นะครับนะ อันที่สามนะครับ ห้ามใช้คำสงวนนะครับนะ อันที่สี่นะครับ ตัวอักษรพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นความหมายที่แตกต่างกันนะครับ เราถือว่ามันเป็นคนละความหมายกันนะครับนะยกตัวอย่างนะครับ ในการตั้งชื่อตัวแปรนั้นนะครับ เราต้องตั้งตัวแปรให้เหมาะสมนะครับ ที่สอดคล้องกัน เช่น ถ้าเป็นเงินเดือนใช่ไหมครับ จะใช้ภาษาอังกฤษว่า salary นะครับนะถ้าเป็นอายุอาจจะใช้ x นะครับนะครับ เป็นตัวแปรชื่อนะครับนะต่อไปเรามาดูว่าคำสงวนที่เราควรจะรู้จักมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของคำสงวนนะครับ ก็คือคำที่กำหนดขึ้นนะครับ ใช้เป็นคำสั่งในภาษา Python นะครับ เราไม่สามารถนำมาใช้ในการเขียนตัวแปรได้นะครับเนาะก็จะมีคำสั่งดังนี้นะครับนะ มีอะไรบ้างครับก็จะมี and access not as finally or นะครับ access for pass break from print class global rails นะครับ continue if return def import นะครับ try del in นะครับ while else นะครับ is switch else นะครับ lambda yield แล้วก็ access นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของตัวอย่างของการประกาศตัวแปรนะครับนะว่ามีอะไรบ้างนะครับนะมาดูนะครับ พร้อมแล้วนะครับเรามาดู ในตัวอย่างนะครับนี้ก็จะเป็นเรื่องของการประกาศตัวแปรชนิด name นะครับ name นะครับ name นะ name นี้ก็จะเป็นประกาศตัวแปรชื่อ name นะครับโดยการนำเสนอของข้อความชนิด string นะครับก็คือคำว่าบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งในการการประกาศชนิด ตัวแปร string นะครับต้องอยู่ภายใต้เครื่องหมาย เครื่องหมายโคดหรือว่าปรัสนีนะครับนะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูว่าคำสั่งนี้ใช้ได้หรือไม่ใช้ได้นะครับเรามาดูนะครับ อลองรันดูนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับก็คือเป็นการประกาศตัวแปรชนิด ตัว ตัวอักษรนะครับเนาะชื่อว่า name นะครับ มาดูแบบที่สองครับอันนี้ก็จะเป็นการประกาศชนิดข้อมูลที่เป็น จำนวน จำนวนเต็มใช่ไหมครับก็คือยี่สิบนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแทนของอายุนะครับเนาะอันนี้เราก็จะมีเราจะรู้ว่าข้อมูลนี้เป็นชนิดอะไรนะครับก็คือคำสั่ง type นะครับ type ก็คือชนิดนะครับลองรันดูนะครับ โอเคครับข้อมูลยี่สิบนะครับตัวแปรยี่สิบนี้ เป็นชนิด integer นะครับหรือว่าจำนวนเต็มนะครับ มาดูแบบที่สามครับเนาะอันนี้ก็ตัวแปรประกอบด้วยตัวภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วย ตัวเลขนะครับเนาะ ลองพิมพ์ดูก่อนนะครับ P R I print name ตัวแปร name นะครับ name หนึ่งนะครับ อลองรันดูนะครับ อ๋อได้นะครับได้นะครับ แต่เราจะดูอีกว่า ถ้าเราจะดูว่าข้อมูลนี้ ใช้เครื่องหมาย double quote ได้ไหมนะครับ เพราะว่าการประกาศตัวแปรถ้าเป็นชนิดของข้อความหรือว่า string นะครับ เราสามารถใช้เครื่องหมาย quote กับ double quote นะครับเนาะได้นะครับ จะใช้อย่างหนึ่งก็ได้นะครับนะ ต่อมาดูนะครับ เราจะดูว่าข้อมูลนี้เป็นชนิดไหนก็พิมพ์นะครับ แล้วก็ type นะครับ t name หนึ่ง ลองรันดูนะครับ โอเคครับ เป็นข้อมูลชนิด string นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเลขดูนะครับ หนึ่ง อยากรู้ถ้าเป็น string ก็พิมพ์เครื่องหมาย double quote ไปดูนะครับ โอเคครับ ก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราประกาศตัวแปรที่เป็นตัวเลขหนึ่งนำหน้าได้ไหมครับ ลองมาดูนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ ตามเงื่อนไขการตั้งค่าตัวแปรจะต้องไม่ขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะครับนะ นอกจากตัวเลขแล้วมีเครื่องหมายอีกครับ ก็มีเครื่องหมาย แบบนี้ได้ไหมลองดูนะครับ อ๋อนี่ได้นะครับ แต่ถ้าเราเป็นเครื่องหมาย ตกใจดูซิ ลองดูนะครับ ตกใจไม่ได้นะครับนะ ต้องเป็นเครื่องหมายขีดล่างได้ไหมลองดูนะครับ ได้นะครับนะ ก็จะมีอีกหลายตัวแปรนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากเป็นเครื่องหมายเฉพาะนะครับ ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวอย่างถัดมาครับ ถ้าเราเครื่องหมายตกใจเมื่อกี้ครับ ได้ไหมเรามาดูนะครับ ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัวเลขก็ประกาศแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมาย at sign นำหน้า ตัวแปรนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เป็นเครื่องหมายพิเศษนะครับเนาะเขาจะแจ้งว่า syntax error นะครับนะ แบบนี้ได้ไหม ถ้าต่อท้าย ก็ไม่ได้อีกนะครับนะ ถ้าเราใช้ตัวเลขเมื่อกี้ก็ไม่ได้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างของการประกาศตัวแปรนะครับของโปรแกรมภาษา Python นะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนไปนะครับ ก็เป็นการสรุปเนื้อหา ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าการเรียนโปรแกรมภาษา Python นั้น เราต้องเข้าใจหลักการประกาศตัวแปรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแปรชนิด string ตัวแปรชนิดตัวอักษร หรือว่าจำนวนเต็มนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการสรุปเนื้อหา ในส่วนของการประกาศตัวแปรครับ สวัสดีครับ